เฟือง ท่านมาหาลูกท่าน ท่านไม่เคยมาหาหญิงเลยตั้งแต่ท่านสิ้น ลูกท่านมาอยู่แค่คืนสองคืนท่านมาหา เฟือง หญิงเป็นคนไร้ค่าสำหรับท่าน เป็นอย่างนี้ตลอด ไม่มีอีกแล้ว ที่เคยรัก เคยคิดถึง ไม่มี
ความผูกพันที่เคยมี นับแต่นี้มันจางหายไป กลายเป็นความแค้นอยู่ภายใน ดังหัวใจที่ถูกแผดเผา
น้องกลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่
พี่ฉัตรมีสิทธิ์โกรธเรื่องพ่อ แต่ไม่มีสิทธิ์ไล่ลุงออกจากบ้าน
ผมขอโทษครับ ผมทำผิดมาก ผมยอมรับผิดทุกอย่าง
เมื่อไหร่มันถึงจะตาย
ใกล้แล้วมั้งคะ
เมื่อผวา เอื้อมคว้าเพียงเงา เธอรู้